ขอเซตทดลองสองเซตจากผิวเราที่มันแห้งๆอะค่ะมันเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาทีละนิดทีละนิดสวัสดีค่ะเพลงขวัญนะคะสุกัญญาวงปัญญาดีค่ะเป็นนักแสดงอิสระค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ก่อนอะผิวเพลงอะเป็นคนแบบผิวแพ้ง่ายมากๆคือเราต้องใช้หน้าเป็นประจำแสงไฟ
อืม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  ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
ยู วี ก็คือแบบยิงเข้ามาหน้าเราทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระลอกแห้งอะไรพวกเนี้ยค่ะพวกหน้าแก้มเป็นจมูกอะไรพวกเนี้ยค่ะเวลาไปไหนก็คือต้องพกแท่งเล็กๆไปด้วยแล้วก็ต้องเติมระหว่างวันด้วย
อืม อืมอืมอืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วรู้จักตัว Y แปด ได้ยังไงคะ
ไปทำงานไปเจอกับพี่ช่างแต่งหน้าอยู่คนนึงเนี่ยเธอมันมีสกินแคร์ตัวนึงราคาเบามากพี่คะลองให้หนูหน่อยอะไรแบบนี้เอาเลยค่ะซัดเต็มที่พอพอกลับมาจากบ้านแล้วมาล้างหน้าแล้วหนูก็โทรกลับไปหาพี่ช่างแต่งหน้าพี่คะครีมที่พี่ใช้ขอเซตทดลองสองเซตจากผิวเราที่มันแห้งๆอะค่ะมันเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเพราะว่า
อ่าอ่า อ่าอืม อ่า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  อืม อืม อืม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  จากที่ใช้ฟรีก็เลยซื้อเองเลย
ใช่ค่ะ พอทาครีมตัวนี้แล้วก็ทาแป้งบางๆออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้เลย
อืมหลังจากที่ฝ้าจางอ่ะหนูสัมผัสเรื่องอื่นๆอะไรได้อีกไหม
ก็คือรอยหมองคล้ำแรกๆก็อาจจะลดแต่ตอนนี้คือหายเลยไม่มีแล้วหน้ากระจ่างใสขึ้นพอไปเจอแบบพี่ๆในกองถ่ายค่ะทุกคนแบบทักเราว่าอุ๊ยทำไมหน้าใสขึ้นจังเลยแบบมีออร่าขึ้นกว่าเดิมเพลงไปเลเซอร์มาหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราบอ้ก
อืม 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 ค่ะ อ่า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  โอ ย
ไม่ค่ะขวดเดียวเอาอยู่
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเพลงมากๆนะที่แบบมาเป็นอีกหนึ่งเสียงเนาะสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกมลภาวะซึ่งเราหลีกเลี่ยงพวกนี้ไม่ได้แต่สิ่งที่มันจะทำให้ปัญหาผิวของเราอะคลายได้พี่ว่าก็คือสกินแคร์ที่มันสามารถตอบโจทย์และมันมีตัวรับรองผลลัพธ์จากสถาบันระดับโลกได้จริงๆจะบอกว่ารีบๆตุนนะถ้าของไม่พอขายรอบนี้ก็คือต้องขาดตลาดเป็นครั้งที่สามฝากบอกพี่ช่างแต่งหน้าด้วย <laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอตุนเลยนะคะงั้นนะ